สวัสดีครับเพื่อนๆร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ของดีนอกวัดนะครับที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาชมกันเนาะนะครับเพื่อนอันนี้นะครับก็คือเอ่อพระประจำวันนะครับออกวัดราชนัดดานะครับที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับมีหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกนะครับเพื่อนๆ จะสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเป็นของดีนอกวัดนะครับแล้วก็สนนราคาเนี่ยยังไม่ได้สูงมากนะครับเพื่อนแล้วผมจะมารีวิวนะครับเพราะว่าเพิ่ง ได้มานะครับเพื่อนๆจากใครที่ดูคลิปนะครับเพื่อนๆก็จะมีไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับเรามารีวิวกันสั้นๆก่อนนะครับอันนี้พระประจำวันนะครับวันจันทร์นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับผสมเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โหสภาพสวยนะครับเพื่อนอ่ารีวิวองค์ที่สองต่อกันเลยนะครับเพื่อนนี่เห็นไหม นี่ใครเกิดวันไหนนะครับติดตามได้นะครับทางร้านวันอังคารนะครับเพื่อน อ่านะครับนี่นะครับด้านหลัง นะครับ อ่าต่อไปนะครับเพื่อนเป็นวัน พุธนะครับเพื่อนนะครับ วันสำหรับวันพุธเนี่ยที่ผมเคยผ่านมือนะครับในการเช่าหาเนี่ยก็จะมีพุธกลางวันกลางคืนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนนี่มาให้ดูก่อนนะครับเพื่อน เขาจะมีเจ็ดวันนะครับแต่ผมมีได้มาห้าวันนะครับจะสวยหมดเลยนะครับเพื่อนเห็นไหม วันศุกร์ โอ้ย ศุกร์สวยทุกพิมพ์สวยนะครับเพื่อน ใครชื่นชอบเนี่ยวันไหนก็ได้นะครับที่เราชื่นชอบเราศรัทธานะครับ นี่เห็นไหมวันอาทิตย์นะครับเพื่อนวันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าละเอ่อเป็นผิวตุ๊กแกนะครับเพื่อนผิวตุ๊กแกจะค่อนข้างหายากเห็นไหมมันจะเป็นจุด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 อันนี้จะสนนราคาค่อนข้างสูงกว่าปกตินะครับเขาเรียกว่าผิวตุ๊กแกนะครับเพื่อนนี่เห็นไหมการเล่นพระเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้นะครับประสบการณ์นะครับในการเล่นหานะครับเรียนเรียนผิดแล้วก็ต้องเรียนถูกนะครับเพื่อนใครที่เรียนผิดแล้วยังเรียนผิดอีกก็ อาจจะไม่มีการพัฒนานะครับเพื่อนนี้ก็เรียกว่ามาแบ่งปันความรู้นะครับเพื่อนแต่สำหรับผมเนี่ยผมเกิดวันอังคารนะครับกอล์ฟชัยนาทบุรีเนี่ยเกิดวันอังคารโอ้โหอันนี้สวยมากนะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับเพื่อนก็ติดตามในไลฟ์สด TikTok ของกอล์ฟชัยนาทบุรีได้นะครับเพื่อน ผมก็จะไลฟ์สดในช่วงกลางวันนี่แหละนะครับง่ายๆดีนะครับเพื่อนแล้วช่วงเย็นมานะครับถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทางร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับเพื่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ